สวัสดีค่ะ อุ๊ย มีน้องหมาอีกแล้ว ไปที่ไหนก็จะมีน้องหมานะคะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาสักนิดนึงแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ หลังจากที่ดาวนะคะ ได้เดินทางไปนะคะ ที่ศาลเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเกี่ยวกับคดีที่นี่แหละค่ะ บ้านนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆคนคงจะทราบใช่ไหมคะว่าเวลาเราอะค่ะก่อสร้างบ้านนะคะ ผู้รับเหมาอะค่ะ เบิกเงินครบแล้วก็จะ หนีหายตายจากไปนะคะ อันนี้คือไม่ได้โดนแค่เจ้าเดียวนะคะ คือโดนสองเจ้า ซึ่งเจ้านายวันนี้ก็มาทำเรื่อง ซึ่งดาวก็ ไปเป็นเพื่อนนะคะ วันนี้นะคะ เพื่อจะไปดูแลนะคะ ในส่วนของการทำงานนะคะ ช่วยไปจดอะไรต่างๆ แล้วก็ช่วยประสานงานนะคะ ตามสัญญาค่ะ วันนี้ดาวมาแล้วนะคะ ซึ่งนะคะ ดาวได้บอกว่าช่วงเช้าเดี๋ยวดาวจะมาไลฟ์สดนะคะ บ้านที่ชะอำให้ดูนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งงานของดาวนะคะ ซึ่งเป็นนะคะ บ้านนะคะที่อยู่ที่ชะอำนะคะ เรียกว่าใครที่อยากจะมีบ้านนะคะ บ้านพักตากอากาศอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เวลาวันหยุดนะคะ ก็มาพักผ่อนต่างจังหวัดเนาะ บรรยากาศดีๆนะคะ หนีโควิดกันนะคะ อันนี้คือเป็นบ้านนะคะ ชื่อว่าบ้านสุขใจนะคะ บ้านสุขใจนะคะ จะอยู่ที่นะคะ ตำบลชะอำนะคะ อำเภอชะอำนะคะ ถนนสามพระยานะคะ ซึ่ง ขอบอกเลยว่านี่เดี๋ยวมาให้ดูนะคะ ส่วนของด้านถนนนะคะ จะอยู่ติดถนนเพชรเกษมนะคะ ซึ่งการเดินทางง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวดาวจะพาไปดูบ้านนิดนึง แล้วเดี๋ยวดาวจะบอกว่าที่บ้านที่นี่นะคะ ว่ามันใกล้อะไรบ้าง แล้วมันเหมาะขนาดไหน แล้วมันแบบ เรียกว่าคุ้มขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวดาวพามาดูห้องนะคะ พี่คะเดี๋ยวขอเปิดเปิดห้องให้ดูหน่อยได้ไหมคะพี่ เดี๋ยวเราพามาดูนะคะ อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างนะคะ ค่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ อันนี้คือเราจะมีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ หกสิบ ตารางวาขึ้นไปนะคะ จนถึง เจ็ดสิบ ตารางวา อันนี้ดาวมองไม่เห็นใครเลยนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ บ้านไม่ใช่บ้านพักคนชรานะคะ <laughs> เป็นบ้านพักนะคะ บ้านเลยค่ะ บ้านพักอาศัยนะคะ ซึ่งอยู่ที่ชะอำนะคะ ใกล้กรุงเทพประมาณแค่สองชั่วโมงเท่านั้น อันนี้ดาวพามาดูบ้านตัวอย่างนะคะ อันนี้คือพื้นที่ประมาณ หกสิบ ตารางวานะคะ ซึ่งเดี๋ยวดูจากด้านหน้านะคะนี่ ถ้าจอดดีๆคือได้ถึงสามคันนะคะ รถยนต์นะคะ ถ้าจักรยานก็จอดแล้วขายได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูบ้านนะคะ
ใกล้ไอ้นี่ด้วยใกล้สถานีรถไฟความเร็วสูงด้วย
ใกล้สถานีรถไฟความเร็วสูงด้วยนะคะ ยืนยันจากเซลล์ผู้ขายนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ มือมีพื้นที่ใช้สอยเยอะมาก ซึ่งตรงด้านหน้านี้ เราจะทำเป็นแบบ เอ่อโรงจอดรถเพิ่มของลูกๆนะคะ หรือว่าวางสระน้ำอะไรต่ออะไรเนาะ นี่ เดี๋ยวเราเริ่มดูจากด้านหน้า นี่นะคะ ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนะคะ ห้องแรกเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันที่ ห้องนอนก่อนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ถ้าใครเข้ามาช้าไม่เป็นไร เดี๋ยวมาตามดูได้ นี่ อันนี้คือห้องนอนนะคะ เอ่อ ขนาดบ้านนะคะ จะมีห้องนอนสองห้องนอนแล้วก็มีสองห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็นห้องตัวอย่างนะคะ นี่ ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวดูกัน ก็มีฝักบัวขนาดใหญ่เลยนะคะ นี่ ครบค่ะ บ้านนะคะ เรียกว่าทรงสวยนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็คืออยู่ใกล้ทุกโซนไปหมดเลย เดี๋ยวมาดูห้องน้ำอีกอันหนึ่ง ห้องน้ำคือใหญ่มากนะคะ ไม่ต้องแย่งเข้าห้องน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดไฟหน่อย โอเค นี่นะคะ ก็จะมีนี่ฝักบัวขนาดใหญ่นะคะ ทำเหมือนโรงแรมนะคะ ระดับสามดาวถึงห้าดาวเลยนะคะ อยากได้ค่ะ สวยพี่แอม เดี๋ยวไว้พามาเที่ยวค่ะ <laughs> มีหลายที่ค่ะ มีเป็นที่เล็กกว่านี้ แต่ว่าวันนี้ของมาแนะนำที่นี่หนึ่งส่วนก่อนละกัน อันนี้คือส่วนของด้านหลังนะคะ ตรงนี้สามารถทำห้องครัวได้สบายๆเลยนะคะ อันนี้ครอบครัวต้องมานั่งทานอาหารรวมกันตรงนี้
แล้วพื้นที่ด้านหลังสร้าง
นี่ ที่สำคัญนะคะ มีพื้นที่ด้านหลังกว้างมาก กอไก่ล้านตัวเลยนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ นี่ไม่ทราบว่าน้ำอันนี้คือทำเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว คือเป็นแบบปั๊มน้ำใช่ไหมคะ ที่ทำเอาไว้
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
ก็คือเรียกว่ามาถึงก็แบบมีน้ำไม่ต้องแบบเป็นบาดาลหรืออะไรก็คือแบบมีปั๊มน้ำเสร็จสรรพใช่ไหมคะ
ตอนนั้นเสร็จแล้ว
ก็คืออยู่กันครอบครัวมามาแต่ตัวนะคะ พร้อมกระตังนะคะ <laughs> อันนี้คือหกสิบตารางวานะคะ คือจะบอกว่าที่นี่นะคะ นี่เดี๋ยวดาวให้ดูบรรยากาศนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเลยนะคะ มีทั้งหมดตรงนี้นะคะ สิบห้า หลังนะคะ ซึ่งมีคนจับจองเอาไว้แล้ว เราเพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานนะคะ มีคนจับจองไปแล้วสองหลังนะคะ มีพื้นที่ตั้งแต่ ห้าสิบ ตารางวาขึ้นไปจนถึงประมาณ หกสิบ กว่าตารางวาเลยนะคะ ซึ่งทุกหลังนะคะ ก็จะมีพื้นที่ด้านหลังแบบนี้ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ สวยมากๆนะคะ คือสีเย็นสบายตานะคะ คือสถานที่ตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าใกล้นะคะ ถนนนะคะ ใกล้ใกล้แบบถนนเพชรเกษม ซึ่งแบบเป็นเส้นหลักอะค่ะ ที่คนเขาใช้เดินทางกันนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะไปทะเลหัวหินใช่ไหมคะ สิบ กิโลเท่านั้นค่ะ แล้วถ้าเราจะไปชะอำนะคะ ก็ สิบห้า กิโลค่ะ แถมใกล้บายพาสด้วยนะคะ แล้วออกปราณบุรีได้แบบใกล้ๆเลยนะคะ แล้วก็ใกล้ทะเลด้วย แล้วก็เห็นเมื่อกี้บอกว่าใกล้อะไรนะรถไฟอะไรนะคะ ความเร็วสูงมันจะผ่านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็คือเรียกว่าอนาคตเนี่ยก็เหมือนกรุงเทพอะค่ะ เส้นสุขุมวิท เส้นเพชรเกษมอะไรเนี่ยค่ะ จะมีแบบไฟฟ้าผ่าน คือตรงนี้ก็คือใกล้มาก ประมาณกี่กิโลได้คะ หมายถึงว่าเอ่อรถไฟฟ้าความเร็วสูงอะค่ะ
นี่สองกิโล
สถานีรถไฟฟ้าประมาณสอง
สองกิโล สองกิโลกิโลกว่า
สอง
อ๋อ ก็คือ
อ๋อกิโลกว่า
เรียกว่าแค่กิโลกว่าๆนะคะ คือ
สถานีรถไฟฟ้า
เชื่อว่าอีกหน่อยถ้ารถไฟฟ้าความเร็วสูงมานี่ที่ไม่ต่างกับทองหล่อเลยนะคะ รีบๆซื้อกันเลยนะคะ ราคานะคะสองล้านสามถึงสองล้านสี่เท่านั้นเองนะคะ ก็คือแบบสองล้านเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะกรุงเทพนะคะบอกเลยว่าบรรยากาศนะคะก็เนาะโควิดนะคะ นี้เราถ้าเรามาอยู่ต่างจังหวัดเนาะอยากจะไปไหนนะคะ การเดินทางนะคะรถก็ไม่ติดนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ แบบคุณภาพชีวิตเนาะถ้าใครอยากจะมีแบบบ้านสักหลังนึงเอาไว้อยู่เนาะก็เหมาะมากๆเลยนะคะ หรือว่าใครที่มีเงินเก็บนะคะ อยากจะมีบ้านพักต่างจังหวัดเนาะไม่ต้องมาเช่าเนาะสังเกตสิเวลาเราไปเที่ยวใช่ไหมคะเวลาเราเช่าบ้านทีเนาะก็ถ้าหลังแบบนี้ก็น่าจะเป็นหมื่นอะเนาะเราก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินในการเช่าเนาะอันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าทั้งหมดสิบห้าหลังนะคะว่า เอ่อทางเดินถนนน่ะมันกว้างสะดวกสบายไม่ต้องเบียดกันแบบว่าปัญหาที่เขาบอกว่า ได้เพื่อนบ้านไม่ดีทะเลาะกันถนนไม่พอจอดที่ไม่พอจอดเนี่ยไม่มีสำหรับที่บ้านบ้านมีสุขไม่มีนะคะ จอดจอดได้สบายเลยค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะมีรถจอดพอหรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะเนี่ยไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะ ต้องถามต้องต้องถามคนพื้นที่เขาว่าที่นี่บรรยากาศดีไหมคะ
ดีมากค่ะ
ดีมากๆมีอะไรดีบ้างคะช่วยเล่าหน่อยได้ไหมคะอย่าบอกนะคะว่าเซลล์หน้าตาดี <laughs> บรรยากาศดีใช่ไหมคะมีอะไรช่วยช่วย
<laughs> เอ่อสถานที่ท่องเที่ยวก็
ช่วยโฆษณานิดนึงค่ะ
ก็ก็มีค่ะมีสถานใกล้สถานที่ท่องเที่ยวหลายอย่างใกล้วัดห้วยมงคล
โอ้โห
อ่า
ใครชอบสายบุญก็มาทางนี้ได้เลย
ใช่ค่ะมีมีสายบุญมีหลายหลายที่ค่ะที่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์หลาย
อ๋อ แล้วอาหารการกิน
อาหาร
พวกห้องห้างอะไรสะดวกไหมคะพี่
สะดวกมาก
อ๋อค่ะคืออย่างน้อยก็คือแบบอากาศมันดีเนาะอยู่แล้วมีความสุขนะคะ
ใช่อากาศดีมาก
อืมอันนี้คือบ้านหลังคนที่เขาใช่ของเราไหมคะ ใช่ใช่ไหมคะอ๋ออันนี้คือเขาซื้อแล้วมีเป็นบริการเช่ารถ
ใช่ใช่
มีมีขายไปแล้วสองหลังนะคะเพราะว่าบ้านเพิ่งสร้างเสร็จนะคะอันนี้คือบรรยากาศนะคะบรรยากาศมีทั้งหมดสิบห้าหลังนะคะ อู้ถนนกว้างเนาะ ก็คือเลือกได้นะคะตั้งแต่หกสิบตารางวาแล้วก็เจ็ดสิบตารางวานะคะซึ่งทุกพื้นที่อ่ะมีพื้นที่ในการจอดรถนะคะ สองถึงสามคันนะคะ นี่เดี๋ยวดาวพามาดู กลับกลับด้านไม่ได้แล้วมันน่าจะร้อนมากโอเคอันนี้นะคะนี่สนใจหลังไหนบอกได้เลยนะคะทักมาหลังไมค์นะคะเดี๋ยวลดให้ยี่สิบ <laughs>
แล้วเขามาเปิด
อันนี้คือหลังใหญ่ใช่ไหมคะ
นะ
เฮียค่ะนั่นคือหลังใหญ่ใช่ไหมคะใช่ของเราปะ อ๋อไม่ใช่ <laughs> อันนั้นไม่ใช่ของเราจะเป็นสีนี่นะคะส้มอิฐส้มอิฐ นี่นะคะนี่เป็นฝั่งตรงข้าม สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ใกล้กรุงเทพนิดเดียวประมาณสองชั่วโมงปกติแล้วถ้าเราอยู่กรุงเทพนะคะเวลาเราไปทำงานสุขุมวิทหรือแบบไปแบบเส้นเพชรเกษมอะไรอย่างเงี้ยคือรถติดมากบางทีชั่วโมงกว่าอันนี้คือสองชั่วโมงถึงแล้วนะคะนี่คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ อ๋อ นี่มีสองข้างทางนะคะ เป็นซอยตันค่ะ คือหลังสุดท้ายก็จะติดกับอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ นี่ โอ้โห บ้าน คือพื้นที่ใช้สอยเยอะมาก เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะมาก ทักมาได้ ทักมาได้ ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นโซนเดียวกัน คือพื้นที่หน้าบ้านกว้างมากๆค่ะ โอเค อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะคะ ขับรถประมาณ สองชั่วโมงนะคะ ขอย้ำไปอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ ว่าอยู่ใกล้ถนนเพชรเกษมนะคะ ซึ่งเป็นเส้นหลักนะคะ แล้วก็ใกล้กับทะเลหัวหิน ทะเลชะอำประมาณ สิบ กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ติดบายพาสด้วยนะคะ แล้วเราจะออกไปปราณบุรีนี่ก็คือแบบใกล้มากๆ แล้วก็คือรถไฟฟ้าความเร็วสูงประมาณ สอง กิโลเมตรอะค่ะ ก็ถึงแล้วอีกหน่อยถ้าเกิดรถไฟฟ้าแบบผ่านแล้วเนาะ ที่แถวนี้มันก็จะขึ้นแพงเนาะ แล้วก็ไปไหนมาไหนก็สะดวกหมดนะคะ หลังบ้านมีพื้นที่ว่างด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจนะคะ
เข้าไปดูหลังบ้านหน่อยไหมเข้าไปดูหลัง
หกสิบตารางวา อ๋อ ทะลุตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หลังบ้าน ว่าให้ดูว่าหลังบ้านพื้นที่
แค่สองล้านกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ในกรุงเทพนี่คือแบบแพงมากแล้วบรรยากาศแบบนะ
กรุงเทพอะสี่ล้านกว่า
ถ้าถ้าพื้นที่แบบนี้อยู่กรุงเทพก็คือสี่ล้านกว่า อีกอย่างคือแบบเรามีบ้านพักตากอากาศมันก็ดีเนาะ ถ้าใครอยากย้ายถิ่นฐานนะคะ มามาอยู่ที่ชะอำเนาะ ก็มาได้เนี่ยดูด้านหน้าเห็นไหมคะ
ทีละทีละต้นทีละต้นให้เก็บตา
โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน คือด้านหลังจะเป็นแบบนี้หมด สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ คือดาวว่านะ ถ้าเกิดคนที่แบบว่าพอจะมีเงินเนาะ มาซื้อเอาไว้แล้วแบบว่าเป็นบ้านพักแบบวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะ มากับครอบครัว นี่พื้นที่ด้านหลังกว้างมากๆ เดี๋ยวเราอ้อมไปเลย คือแถวนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านหมดนะคะ ปลอดภัยค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ดาวอ้อมมาให้เห็นไหมคะ คือพื้นที่ใช้สอยเยอะมากค่ะอ่ะตรงนี้นี่น่าจะเป็นหกสิบกว่าตารางวาแน่ๆเลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะนะคะ บ้านมีสุขของเรานะคะ อยู่นะคะ แถวแถวชะอำนี่เองนะคะ ตำบลชะอำนะคะ แล้วก็อำเภอชะอำนะคะ เขาเรียกว่าแถวนี้เขาเรียกถนนสามพระยานะคะ ซึ่งใกล้นะคะ ถนนเมนหลักเพชรเกษม นี่เรากลับมาให้ได้แล้ว สวัสดีค่ะ ถือโพยด้วยนะคะ เซลล์บ้านครั้งแรกค่ะ ถือโพยด้วยนะคะ คือว่าพอดีเจ้านายดาวนะคะทำธุรกิจหลายอย่างนะคะ ซึ่งดาวเป็นเลขาเนาะก็ณตอนนี้เนาะโควิดเนาะอะไรที่เราทำได้ไปก่อนก็ก็ทำนะคะ สู้ๆกันนะคะ ทุกคนดาวเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ท้อนะคะ เราแบบมีความพยายามเนาะแล้วก็อดทนนะคะ อย่างน้อยเราก็จะผ่านซีซั่นสามไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าอีกรอบนึง โอเค